สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ AnnMade นะคะ วันนี้เรามาทำขนมอร่อยๆกันอีกแล้วค่ะ พิมพ์รูปหัวใจนะคะแอนซื้อมาได้สักพักหนึ่งแล้วค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะแอนจะนำมาทำขนมมาเดลีนนะคะ Red Velvet Madeleine รูปหัวใจกันนั่นเองนะคะเริ่มต้นด้วยการเตรียมพิมพ์ก่อนเลยนะคะแอนก็จะนำเอาเนยละลายนะมาทาลงไปบางๆนะคะทาลงไปในพิมพ์นะคะ บางๆก็พอนะคุณผู้ชม โอเคเสร็จแล้วนะคะแอนจะนำเอาพิมพ์เนี่ยไปแช่ฟรีซให้เย็นเลยค่ะ ตอกไข่ไก่ลงไป2ฟองนะคะเสร็จแล้วเนี่ยเราจะตักเอาไข่ขาวออกนะคะให้น้ำหนักของไข่เนี่ยเหลืออยู่ที่ประมาณ95กรัมค่ะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ คนผสมไข่ขาวไข่ไก่นะคะให้เข้ากันก่อนที่จะเทน้ำตาลลงไปนะคะ สำหรับมาเดลีนนะคะเราจะไม่ใช้เครื่องผสมนะคะหรือว่าการตีให้มันมีฟองอากาศเยอะๆตีแรงๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใช้ตะกร้อมือแบบนี้นะคะคนๆเท่านั้นเองนะคะเสร็จแล้วใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะเอ็นใช้น้ำตาลทรายแบบเกล็ดเล็กเกล็ดละเอียดน้ำตาลทรายสำหรับการทำเบเกอรี่นะคะ ใส่ลงไปผสมเลย โอเคเสร็จแล้วใส่วานิลาสกัดลงไปค่ะ ตามด้วยเกลือป่นค่ะ โอเคพอได้ส่วนผสมเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะร่อนแป้งลงไปผสมนะคะวันนี้เราใช้แป้งอเนกประสงค์ค่ะ ตามด้วย ผงฟูนะคะ ร่อนลงไปผสมเลย เสร็จแล้วก็ ค่อยๆคนผสมให้เข้ากันค่ะ โอเค พอได้ส่วนผสมแบบนี้แล้วปุ๊บนะคะเราก็จะใส่เนยที่เราละลายเอาไว้นะคะนี่นะคะลงไปผสมค่ะ เนยที่ละลายนะคะมันจะยังมีความร้อนอยู่นะคะเราต้องตั้งทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะสักพักหนึ่งให้เขาคลายความร้อนนะคะวัดอุณหภูมิแล้วนะคะได้ไม่เกิน50องศาเซลเซียสนะคะ ถึงจะนำมาผสมนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันร้อนเกินไปก็อาจจะทำให้ส่วนผสมสุกได้นะคะ แล้วก็จะทำให้ขนมเนี่ยเขาไม่ฟูเท่าที่ควรนะคะ โอเค พอส่วนผสมเข้ากันดีแบบนี้แล้วนะคะแอนจะนำเอาสีผสมอาหารนะคะ ใส่ลงไปค่ะ สีผสมอาหารวันนี้นะคะแอนใช้สีเจลนะคะ เป็นสีแดงนะคุณผู้ชม ใส่ลงไปค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราต้องการสีชัดๆนะคะ ได้ส่วนผสมแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะ ปาดชามผสมนะคะ แล้วเดี๋ยวจะเตรียมพักเขาในตู้เย็นนะคะ โอเค ได้ส่วนผสมแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดแรปนะคะ เสร็จแล้วก็จะพักในตู้เย็นนะคะ เป็นเวลาประมาณ 2 ชั่วโมงขึ้นไปนะ หรือว่าสำหรับใครที่ ทำตอนเย็นนะคะ พรุ่งนี้เช้าไปอบก็ได้นะคะ สามารถพักในตู้เย็นได้ถึง 24 ชั่วโมงเลยนะคะ ยิ่งพักนานก็ยิ่งดีค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้พักส่วนผสมไปแล้วนะคะ 2 ชั่วโมงครบเวลาแล้วนะคะ เราก็จะ นำออกมาเลยนะคะ นำออกมาจากตู้เย็นเลย แล้วนะคะ เราก็จะนำออกมาคนๆนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เอ็นก็จะนำเอาส่วนผสมทั้งหมดเนี่ย ใส่ลงไปในถุงบีบค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำเอาพิมพ์ที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ ออกมาเลยนะคะ ก็เอาออกมาจากช่องฟรีซเลยนะ เราจะบีบลงไปนะสำหรับรูปหัวใจเนี่ยแอนจะบีบลงไปแค่ประมาณ 60% นะคะ ของพิมพ์เท่านั้นนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าเราบีบลงไปเยอะเหมือนปกติก็คือบีบลงไปประมาณ 90% นะคะ เราจะเห็นลายหัวใจไม่ชัดนะคุณผู้ชม ได้ประมาณนี้แล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็นำเข้าเตาอบกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในเตาอบกันเลยนะคะ อย่าลืมเปิดพัดลมในเตาอบด้วยค่ะ ออกจากเตามาแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะ นำน้อง ออกจากพิมพ์เลยนะคะ พลิกน้องก่อนนะคุณผู้ชม เดี๋ยวจะหยิบน้องออกมาพักบนตะแกรงให้เย็นสนิทนะคะ ก่อนที่เราจะมาทำช็อกโกแลตเคลือบนะคะ หน้าน้องหัวใจกันอีกทีค่ะ ตอนนี้เห็นไหมคะ ผลจากการที่เราใส่ batter ลงไปนะคะ ประมาณ 60% ของพิมพ์นะคะ ก็จะทำให้เป็นรูปหัวใจชัดเลยนะคะสำหรับใครที่ ใส่มากเกินไปนะคะ เนื้อของเขาก็จะฟูขึ้นมาเต็มๆแบบนี้นะคะทำให้มันกลายเป็น shape ที่มันเป็นกลมๆไปซะนะคะ มันก็จะไม่เป็นรูปหัวใจสักเท่าไหร่นะคะ ก็สำหรับพิมพ์หัวใจก็จะต้องใส่น้อยลงมาหน่อยแบบนี้ละค่ะ เอาล่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมาละลาย white chocolate นะคะ เพื่อที่จะเคลือบหน้าขนมแมเดลีนกันนะคะ เราก็จะเทน้ำร้อน ลงไปในชามแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ เอา white chocolate มานะคะ ตั้งไว้แบบนี้ นะคะ ตั้งทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะ ให้เขาได้สัมผัสกับความร้อนนะคะ แล้วก็ละลายดูก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยคนค่ะ อย่างนี้ก็กำลังเริ่มที่จะละลายแล้วนะ โอเค ละลายเข้ากันดีเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ละลายช็อกโกแลตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเตรียมพิมพ์เดิมมาเลยนะคะ เท white chocolate ลงไปค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเอาน้องหัวใจเนี่ยกลับลงไปนะคุณผู้ชม วางกดๆนะคะ โอเค ตอนนี้ก็นำไปแช่ freeze จนกว่าจะเซ็ตตัวเลยค่ะ เอาล่ะ ออกจาก freeze มาแล้วนะคะ เราก็มาแกะน้องออกจากพิมพ์กันเลยนะ นี่นะคะ นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับน้องขนมมาเดลีนรูปหัวใจนะคะ นี่นะคะ น่าทานมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูใกล้ๆนะคะ นี่นะคะ ไปลองทำตามดูกันได้นะคะสำหรับมาเดลีนรูปหัวใจสูตรนี้นะคะ น่ารักน่าทานมากๆเลยค่ะ นี่นะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบสูตรขนมจาก AnnMade นะคะ ก็อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้แอนด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก AnnMade นะคะแอนลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ